ดีมามากเลยค่ะตอนแรกนึกว่าจะเป็นการจัดเดินแบบแบบชิลๆเล็กๆสร yeah, ุปว่าทุกคนจัดเต็มมากเสื ending, ้อผ้าหน้าผมเต็มแล้วก็ความมั่นใจของนางแบบเนี่ยเต็มมากๆสวยมากทุกคนเลยแต่วันนี้เราไดสวยวยกันนาหน้าออกจาก้านนี้ค่ะเอาบ้างอไบ้างแม่ตนมีเียมีเวลาดูแลตัวเองแค่ไหนก็มีเวลาดูแลตัวเองตอนที่ลูกไปโรงเรียนแล้วกันค่ะใช่ก็ทุกวันนี้พยายามจัดตารางให้ทุกอย่างบาลานซ์กันก็เวลาลูกไปโรงเรียนตอนเช้าอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเราต้อง เราต้องตื่นเช้าขึ้นเพื่อที่จะพอลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วไม่ต้องกไม่กลับมานอนต่อหรือว่าไม่กลับมาเหนื่อยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นเลยะคะ่ะน้องสามพวอสามอ่ะสี่เดือนแล้วค่ะใช่ค่ะเรียกว่าแบ่งเวลาได้ใช่ค่ะตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วสําหรับการ <c oughs> ดูแลลูกด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยอยู่กับเราค่ะใช่ค่ะ่่งบ้างคะกับโ คดีเหรอคะอ๋อคดีเงียบไปแล้วคะ่ะใช่คะ่ะไม่มีอะไรที่แบบดําเนินการต่อหรือว่าทําอะไรต่อจากนั้นใช่อันนี้ไม่ทราบเรื่องขอบวนการของด้านนั้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วทางฝั่งทนายเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีการพูดถึงอะไรตรงนี้นด้วยใช่ไม่ได้จะรับเงินคดีหรือว่าก็คือเคยเคยถามถามไปเนาะไม่ได้คําตอบอะไรก็เลยแบบโอเคช่างมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะใช่ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทางเขาคิดเห็นยังไงไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้คุยกันเลยค่ะอันนี้อาจจะภายในไปนิดนึงโอเคโอเคน่าร่ะการที่เราได้เอมูใช่ค่ะแฮปปี้ที่ได้ได้อยู่กับน้องทุกวันแล้วแต่โมเมนต์ค่ะบางโมเมนต์ก็รู้สึกว่าหนักแล้วก็เหนื่อยมันก็มีบ้างน้องที่เรารู้สึกเออเหนื่อยแบบ หนักจังเลยทำไมต้องทำตรงนี้คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วจะรู้สึกว่าแฮปปี้มีความสุขแล้วก็รู้สึกโชคดีที่ได้เป็นคนเลี้ยงดูเขาได้ได้ดูเขาเติบโตได้มีเวลาอยู่กับเขา,าไม่ว่าลูกอยู่กับเราตลอดทไมลูกติดแน่ติดค่ะใช,ช่แต่ว่าโชคดีที่เหมือนน้องเข้าใจเวลาบอกน้องมาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบโอเคได้มามีไปทำงานนะแล้วเดี๋ยวจ,จริงเจ้าเราอยู่ที่บ้านอะไร่เงี้ยใช่ ใช่เพราะเขาก็รู้ว่าเหมือนเราเลี้ยงเขาคนเดียวถ้าเราไม่ทํางานเราก็จะเลี้ยงดูเขาไม่ได้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะเราไม่ไม่ไม่ทองายตาวะค่ะไม่ค่ะเข้าใจเข้าใจค่ะก็จะทุกอย่างเวลาไปเที่ยวโอ้โหเที่ยวบ่อยเที่ยวบ่อยมากเพราะอยู่กันสองคนแล้วเหมือนแบบอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำเลยนอกจากคุณแม่ที่จะดูแลลูกแล้วตอนนี้สถานะหัวใจเป็คนมาจีบหรือยังก็มีแล้วแล้วกุหลาบมึงซื้อให้ ร้านส่งมาร<ช> <laughs> ้านส่งมาให้ค่ะ<ช>เราก็แบบเออแอบแอ้หนอว่าแบบเออเรามีคนส่งกระเามาให้แต่จริงๆคือร้านส่งมาให้โปรโมทให้เขาอ<ม>่ีค่ะใช่คนที่คุยอยู่เไม่ใช่ค่ะเป็นไงตอนนี้เราเปิดใจแล้วใช่ค่ะเปิดใจแล้วความรู้สึกที่เปิดใจมัน ก็สก like like ีนหนักมากค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวแลลวเรามีลูกด้วยการที่เราจะเอาใครอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตเรามันไม่ใช่แค่ว่าเราชอบเขาหรือว่าเราโอเคกับเขาหรือเขาโอเคกับเราแต่มันต้องเหมือนแบบว่าเขาโอเคขครอบครัวเราด้วยเขาโอเคกับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องเหมือนทุกอย่างต้องค่อนข้างลงตัวถึงจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับคนนี้เราอะไรที่เราคิกว่าเปิดใจเพราะว่ากำแพงมันต้องสูงและมันต้องหนา ไดกับพนีนได้เอ่อคิดทานทำไม <laughs> เออไม่ไม่ไม่เพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีกำแพงขนาดนั้นค่ะโอเคมันอาจจะมีการสปีนมากขึ้น <Yeah. S 1> อาจจะช่างใจมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองตั้งกำแพงขนาดนั้น mm hmm. รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาเราก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้แต่ว่าการที่การที่เขาจะก้าวข้ามเข้ามาในชีวิตเราได้ขนาดนั้นเนี่ย เขาก็ต้องมีอะไรดีที่ทําให้เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราโอเคเราแฮปปี้แล้วคนรอบตัวเราแฮปปี้แล้วลูกเราแฮปปี้ด้วยนะคะใช่าล้วเจอค่ะนเข้ากับน้องไ้ดแฮปปี้แฮปปี้กันทุกฝ่ายตอนนี้ก็คือเป็นแฟนแล้วสถานะก็ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นแฟนแล้วแหละก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นแฟนแล้วค่ะใช่เราจะเปิดตัวไม่ทราบแบบว่าลงรูปให้แฟนได้เห็นอะไรเงก็ที่เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเปิดค่ะใช่ สักพักนึง่แล้วความรักครั้งนี้เราคาดหวังมั่นยังไงไม่คดาดหวังค่ะ<ช>คดาคดหว<ช>ังหรบอที่หว<อ>ับบงก็จะไม่คาดหวังอะไรให้มันเป็นไปนตาม<อ>ที่มันควรจะเป็นแต่ว่าเออเขาเรียกว่าวอะไรอ่ะมีสติละกันมีสติละกัน, <laughs> กนใช่เขาจะเข้าใจว่าแบบเราเป็บบีเรียนเข้าใจค่ะใช่เขาก็รู้ว่าแบบอดีตเราเป็นยังไงบ้างการใช่ค่ะ นอนวงการเสมอไม่ไม่กล้าเข้าถึในวงการหรือยังไงเออไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่มีมาจีบมั้งก็เลยไม่ได้ไม่ได้คุยกับคนในวงการเลยสสดค่ะก็มีความสุขใช่ไหมใช่เราคุยกันมาแล้วกลับไปวันนี้เราพบกันอีกไม่ค่ะเพื่อนโค้ใช่เขาจบการเข้ามาจีบเขามาจีบเป็นคนรู้จักที่แบบเพื่อนของเพื่อนหรือว่ายังไงรู้เจอกันได้ยังไงอะ เป็นเป็นเป็นคนร so <laughs> ู Island ้จ like <bbe> ักละกันแบบเพื่อนแนะนำมาอเลยใช่แนะนำมาเยเพื่อนแนะนำมานั่นคือเลย์ก่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องใช้เวลาบอกไม่ได้ตอนนี้คันวันนี้ความรัก happy ทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้ในชีวิตพี่ชายก็ค่ะพี่ชายก็พีเป็นดูไปเรื่อยๆค่ะอันนี้บอกไม่ได้ใช่เพราะว่าก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะแล้วต้องใช้เวลา ค่ะกับเรื่องต่างๆก็คือเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ฉันรู้ต้องกังวลใจก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันเขาจเกิดมีอะไรที่เรายังคิดว่ายังค้างคาอยู่ยังไม่เคลียร์หรือว่ามันอยู่กับเรื่องจริงๆก็ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นแล้วอะค่ะก็ตัดขาดกันไปทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่นวายอะไรกับชีวิตของกันและกันแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปคิดถึงตรงนั okay. mm? ้นเลย ว่าลูกเป็นสิบชลินร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ก็มดูแลขอบค่ชลินมากวันนี้เห็นเชลินมีความสุขชีินได้หลายขอบคุณค่ะราคาสดใสพูดแทนหัวรอบไปนี่แสดงว่า